ปะทะกันเลยแล้วกันนะครับ ระหว่าง สอง ตัวนี้นะครับ เป็น Glock Gen สิบเจ็ดนี่กับ Glock Gen สิบเก้า จริงๆ มันไม่ใช่ Glock Gen สิ มันคือ Glock สิบเก้า Gen ห้า นะครับ กับ Glock สิบเจ็ด Gen อะไรไม่รู้เหมือนกันตัวนี้นะ เบอร์ สิบ กับเบอร์ สิบ เอส นะครับ มีความแตกต่างแล้วก็การใช้งานต่างกันยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ อย่างที่รู้กันนะครับก็คือตัวนี้เบอร์ สิบ นะครับเป็นรหัสของมันเนาะอันนี้เบอร์ สิบ เอส นะครับเติม S เข้ามา เพราะว่าน้องสามารถจะทำแบบนี้ได้ ยิง semi ได้นั่นเองนะครับก็เลยเติม S เข้ามาเป็น สิบ เอส นะส่วนตัวนี้ ยิงรัวเท่านั้นเนาะถ้าจะปรับโหมดไปอีกอันหนึ่งก็จะเป็น ชักยิง นะครับจะไม่ใช่โหมดจึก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 นะไม่ใช่นะครับผมโอเคเข้าใจเนาะทั้งสองตัวนี้นะครับตัวเรื่องของน้ำหนักนะตัว สิบ เอส เนี่ยจะมีน้ำหนักที่หนักกว่านะครับตั้งแต่ต้นเลยนะครับมันจะมีวัสดุงานประกอบที่ค่อนข้างจะดูดีกว่านะครับเป็นพลาสติกไนลอนบวกกับ เอ บี เอส นะครับมันไม่ใช่ เอ บี เอส ทั้งหมดนะแต่ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับแม็กเป็นแม็กไฟฟ้าด้วยนะครับผมค่อนข้างดีเลยเวลาเราดึงโหลดลูกนะครับดึงได้ด้วยนะดึงทีเดียวมันจะมีเสียง ไม่แน่ใจว่าได้ยินไหมนะครับเดี๋ยวลองให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะ
อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงอีกรอบหนึ่งนะ ดึงทีเดียวไม่ต้องดึงค้างนะ
มันก็ใช้งานได้เลยนะครับลูกก็โหลดขึ้นมาแล้วก็ยิงได้เลย นะฮะอ่ะมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับฝั่งนี้เป็นแม็กสปริงนะครับคำว่าแม็กสปริงคือนี่ ใส่ลูกเข้าไปตรงนี้นะปึ๊บเสร็จแล้วก็กดตรงนี้ลูกมันก็จะลำเลียงขึ้นมาดึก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 มันอยู่ตรงนี้นะครับเข้าไปในส่วนของตัวปืนข้างในนะครับลำเลียงเข้าตัวปืนเนาะอ่ะอันนี้คือวิธีการใช้งานนะครับก็เป็นแม็กสปริงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใช้งานจริงๆนะครับก็คือยิงค้าง รอประมาณหนึ่งนะครับประมาณเอ่อห้าถึงหกนัดเนาะลูกถึงจะออกนะครับแต่ในขณะที่ตัวนี้นะครับดึงได้เลย ก็ยิงได้เลย นะครับยังไม่พอตัวนี้นะครับโหมดตัว automatic ของมันนะครับสามารถจะรัวมาก ยังกับแบตเตอรี่สิบเอ็ดโวลต์เลย เห็นไหมรัวมากนะครับในขณะที่ตัวนี้ทำไมฮะ ความรัวต่างกันเนาะเห็นไหมเออนะครับเท่าที่คุยกันมาเนี่ยตัวนี้ดูดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะแต่สิ่งที่ตัวนี้นะครับมีมากกว่านะครับก็คือของแต่งนั่นเองนะครับตัวนี้จะมีในส่วนของตัว red dot นะครับเป็นจุดแดงนี่เปิดปิดได้นะครับเป็นจุดแดงตัวนี้นี่เห็นไหม อ่าเป็นจุดแดงๆแบบนี้เลยเห็นนะเออนะครับซึ่งก็เปลี่ยนฐานได้ถ้าฐานหมดนะครับแล้วก็มีตัวกระบอกปลายปืน ถอดได้นะครับใส่ได้นะครับ ถามว่าเก็บเสียงไหมเปล่านะครับทำให้เสียงดังขึ้นทำให้ดังป้องป้องป้องมากขึ้นนะลองฟังเสียงดูอีกรอบนึง อ่ะถอดออก เห็นไหมแต่ทีเนี้ยพอมันมีแบบนี้มันทำให้มันใส่อุปกรณ์เสริมอย่างเช่นพวกกระบอกไฟได้นะครับก็คือหน้าตาคล้ายๆอันนี้แหละแต่ใส่เข้าไปแล้วปุ๊บเวลายิงเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์แป๊บแป๊บไฟที่ปลายปืนนะครับผม อ่าซึ่งเอฟเฟกต์เนี้ยจะทำงานก็ต่อเมื่อมีกระสุนวิ่งผ่านเนาะกระสุนเจลวิ่งผ่านมันถึงจะทำงานนะครับซึ่งไม่ได้ไม่ได้ไปด้วยนะต้องทำการอ่า add-on เพิ่มนั่นเองเนาะโอเคนะต่อมานะครับอุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับนี่คืออุปกรณ์เสริมนะครับก็คือตัวเลเซอร์นะครับนี่เลเซอร์นะครับตัวเลเซอร์นี้ได้ไปเลยในกล่องนะครับไม่ต้องทำการ add-on เพิ่มนะครับแบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่แบตเตอรี่ตรงนี้เนาะทีนี้นี่แหละคือข้อดีของมันเพราะอะไรนะครับฟังอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าไอตัวเบอร์ สิบ เอส นะครับที่มันแพงกว่ามันก็ต้องดีกว่าแหละแต่มันมีข้อเสียคือเรื่องตรงนี้แหละคือมันมีรางให้ใส่อุปกรณ์เสริมได้เราอยากใส่เลเซอร์ได้ไหมได้เราอยากใส่นู่นนี่นั่นได้ไหมได้แต่ปืนไม่ทำงาน เห็นไหมเงียบกริบเพราะนี่คือแบตเตอรี่ครับอันนี้คือแบตเตอรี่นะครับเป็นไฟฉายในตัวนะครับมันเลยเป็นปัญหาฮะในการใช้งานจริงๆเนี่ย ถึงจะทำงานถ้าเอาออกเงียบ เงียบกริบเลยแต่ถ้าใส่เข้าไปปุ๊บ ทำงานทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเราการที่ผมบอกว่าใส่เลเซอร์ใส่ไฟฉายใส่นู่นนี่นั่นได้เท่ากับใส่ไม่ได้ทันทีเพราะว่าใส่แล้วเป็นไงฮะ มันไม่ทำงานนะครับมันก็เลยเป็นบังคับเป็นในตัวว่าจะต้องใช้ไฟฉายของมันเท่านั้นนะครับไฟฉายสว่างอยู่นะแต่ว่าบางทีเราอยากได้เลเซอร์ไงเข้าใจใช่ไหมเออมันก็ไม่ได้นั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะ magazine นะครับของตัวเบอร์นี้นะครับเบอร์สิบเฉยๆเนี่ยจะมี magazine ทั้งหมดสามอัน นี่ magazine ธรรมดา magazine ยาวแบบนี้และสุดท้าย magazine แบบ drum magazine คือแบบกลมใส่ลูกตัวนี้ใส่ได้สูงสุดสามร้อยยี่สิบลูกเลยนะสำหรับตัว magazine นี้นะครับผมได้ไปสามอันเลยถามว่าตัวนี้น้อยหน้าไหมสำหรับเบอร์ สิบ เอส นะครับมีสองอันนะครับก็คือ magazine ปกติอันนี้นะครับเป็น magazine พอดีกับตัวปืนกับอีกอันนึงเป็น magazine กลมนะครับน้ำหนักเยอะเลยไอตัว magazine นี่นะแต่จุได้น้อยกว่านะครับจุได้ประมาณนะครับสองร้อยลูกนะครับประมาณสองร้อยลูกนะนี่ เห็นไหมก็มี เนี่ย ข้อดีข้อเสียต่างกันประมาณนี้นั่นเองนะครับทีนี้ตัวเนี้ยอีกอันนึงที่เป็นข้อเสียก็คือหมายถึงว่าตรงปลายเนี่ยไม่สามารถจะใส่อุปกรณ์เสริมใดๆได้นะครับพยายามหาและมันมีมันทำได้อยู่อย่างหนึ่งแต่ว่าไม่เสถียรพอที่จะเอามามาบอกกล่าวกันเนาะก็คือต้องไปหาวิธีการเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยถึงจะมาบอกกันได้นะตอนนี้เจอแล้วแต่ว่ายังไม่อยากจะบอกเพราะว่ามันยังไม่เสถียรพอเดี๋ยวเดี๋ยวทำตามแล้วพังขึ้นมามันอันตรายเนาะ เพราะงั้นสรุปนะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับความแรงพอๆกันนะครับอันนี้หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอันนี้ประมาณหนึ่งร้อยสิบ เอฟ พี เอส ไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะก็เบากว่านั่นแหละนะครับแต่ว่าตัวนี้ได้ความรัวมากเลย นะครับ semi ก็ทำได้นะครับนี่ แล้วก็ปรับไปตรงกลางเป็นโหมด safe นะตรงกลางตรงกลางมันจะมีสาม สามตึกนี่ตรงกลาง นี่จะเป็นโหมด safety ก็คือไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นเนาะโอเคนะครับถ้าในเรื่องของการจับถือน้ำหนักนะครับอะไรเนี่ยตัวนี้ชนะเลิศไปเลยนะครับส่วนตัวนี้นะครับสำหรับน้องๆน่ารัก มีหลายสีให้เลือกนะครับ มีสีแดงอย่างที่เห็นนี้นะครับ มีสีน้ำเงิน แล้วก็สุดท้ายคือสีดำนะครับดำล้วนเลยนะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ ส่วนตัวนี้มีสีเดียวก็คือสีดำแดงแบบนี้นะครับ ไม่มีสีดำใครอยากได้สีดำผมอาเอาเทปพันพันพันแล้วก็สเปรย์พ่นเอาให้มันเป็นสีดำ โอเควะเออโอเค เดี๋ยวพาไปยิงกันหน่อยดีกว่าว่าหน้าเวลายิงแล้วมันเป็นยังไงไปดูกันเลยอ่ะใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ใส่เข้าไปนะครับกรอกเข้าไปปกติเลยนะ คือเราเราใช้งานไม่ยากนะครับ ส่วนอันนี้ไม่ได้ไปด้วยนะ อันนี้ไม่ได้นะไอไอตัวแท้งเติมลูกเนี่ยไออันนี้ต้อง add on เพิ่มนะครับ อันนี้ โอเคไหมอ่ะใส่เข้าไป เยอะมากเลยเนี่ย โอ้นะอ่ะปรับเป็นโหมด auto นะคุณผู้ชม หรือจะปรับ semi ก็ได้นะครับ ดึงโหลดลูกหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าปรับเป็นโหมด safe มันจะไม่ทำงานนะ ดึง นี่ โหลดแล้วเรียบร้อยนะครับ มีเสียงกึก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 นะครับ ยิง นี่ออกเลยทันทีเห็นไหม รัวมากคุณผู้ชมดูดิ ลูกหมดแล้วนะครับ ผมใส่ไปไปไปแบบเออเนี่ยอาหมดแล้วจริงด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะประมาณสองร้อยลูกนะครับ แล้วรัวขนาดนี้ ผมว่านะตัวนี้เหมาะมากนะ ถ้าเอาไปแบบไปไล่นกแมวอะไรอย่างเงี้ยมาก่อกวน อันนี้ work work รัวมากนะครับอ่ะมาดูอีกตัวหนึ่งหน่อยดีกว่านะครับสำหรับเบอร์สิบนะ ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการเปิดฝาตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยกรอกกรอกเข้าไป อันนี้แนะนำกรอกให้เต็มนะครับกรอกให้นี่แบบล้นๆอย่างนี้เลยนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นลูกเนาะปึ๊บแล้วทำไงต่อฮะ กดสปริงก่อนก็ได้หรือยิงเลยก็ได้ แต่รอหน่อยเห็นไหมรัวน้อยมาก รอแป๊บนึง อ่ะมาแล้วเห็นไหมรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวออกเอง เอาดีๆนะ มันมันแรงพอๆกันเลยนะ ผมว่ามันก็ใช้ละใช้ได้เหมือนกันนะ จะเอาไปไล่แบบอะไรพวกเนี้ยใช้ได้นะ ไม่ใช่ไม่ได้ เพียงแต่นะครับเพียงแต่ความรัวอาจจะนั่นน้อยกว่านั่นเองนะคะสรุปนะ คือตามงบ ถ้าคุณอยากมีงบถึงตัวนี้เอาตัวนี้ไปเลยนะครับ ถ้าอยากรู้เท่าไหร่กดดูคอมเมนต์นะครับ ส่วนตัวนี้เหมือนกันนะครับ ก็ตามงบนะครับ ถ้าคุณงบไม่ถึงเอาตัวนี้ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ ก็ลองชั่งน้ำหนักดูนะว่าจะเอาตัวไหนนะครับ มันไม่ได้แบบว่าตัวไหนดีกว่าแล้วต้องเอาตัวนั้นอย่างเดียวนะ คือมันมันไม่ได้ราคาเท่ากันไง มันก็ตามความสามารถของมันแล้วกันเนาะ เลือกตามความสามารถแล้วกันนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจอ่านที่คอมเมนต์หรือกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ